และถ้าตรวจโควิด -19 และ ATK ขึ้น 2 ขีดทำยังไงดี ก่อนอื่นเลยตั้งสติก่อนทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ โควิดรอบนี้ก็คือเป็นเชื้อไวรัสที่สามารถที่จะติดได้ง่ายมาก พอได้สติแล้วดูอาการตัวเอง ประเมินอาการตัวเอง ประเมินอาการของคนใกล้ชิดของเรา คนนั้นว่าอาการเป็นอย่างไรตอนนั้น ถ้ามีอาการไข้สูงมากโอ้ตัวร้อนจี๋เลยสมมติไม่มีประหลอด แล้วก็หายใจเหนื่อยหอบ รู้สึกเหนื่อยมากหายใจลำบาก อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ ไปที่ห้องฉุกเฉินเลยค่ะ แต่ถ้าอาการของเรานะคะ มีเพียงแค่รู้สึกว่าฟึดฟัดฟึดฟัดมีน้ำมูกเจ็บคอ คลั่นเนื้อคลั่นตัวนะคะ ก็ยังพอที่จะรอได้ ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องรีบด่วนว่าจะต้องไปห้องฉุกเฉินเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ แต่ก็ควรจะไปพบแพทย์นะ เพื่อให้แพทย์ได้ประเมินอาการนะคะ แล้วก็สั่งยาให้เราค่ะ โดยที่โรงพยาบาลของแนนนะคะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ จะมี QR code นะคะ ตามนี้เลยให้แอดไลน์ไปดังนี้ค่ะ ถ้า ATK ขึ้น 2 ขีดนะคะโควิด -19 เป็นแล้วแหละ แอดไลน์เลยค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มนะคะ 2. รอแพทย์ประเมินอาการและสั่งยาให้ท่านค่ะ 3. ชำระเงินผ่าน QR code นะคะ หรือบัญชีธนาคารค่ะ หลังจากได้รับการแจ้งยอดค่ารักษานะคะ พร้อมแนบสลิปหลักฐานในไลน์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อ 4 ก็จะนัดรับยาให้คุณได้ยากลับบ้านไปค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครอยู่โรงพยาบาลที่ไกลจากโรงพยาบาลนั้นเนี่ย ก็ให้ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมสุขอนามัยนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็ไม่ใช้ของร่วมกับคนอื่นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ